สวัสดีครับเรามารีวิว cbr650r นะครับ ใส่แฮนด์หมอบนี่ครับ หน้ามันหมอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็นแฮนด์ตัวใหม่ จับโช้คตัวใหม่นะครับ ราคา 1,500 บาทเท่านั้น นี่นะครับ ใส่แกนแฮนด์เดิม ตุ้มแฮนด์เดิมยังไงก็ไม่มีสั่นนะครับ นี่ครับของเดิมเลยนะครับน็อตเดิมของเดิม แฮนด์สีทองนะครับ สวยเลย ยกระดับยังไงก็ไม่พ้นนี่ครับที่ฝั่งนี้ใส่ออฟรันเลยนะครับ นี่ครับของเดิมของเดิมทั้งชุดเลยนะครับ เราลองมาดูนะครับหักซ้ายสุดจะชนไหมนี่ครับหักซ้ายสุดแล้วนะครับ ลองล็อกคอดู นี่ครับล็อกคอได้เลยปั๊บปั๊บนะครับ เรามาดูนะครับว่าชนหรือเปล่านี่ครับพ้นเลยครับระยะโอ้โหเหลือเฟือเลยครับ ไม่พ้นไม่ชนนะครับ ไม่หนีบนิ้ว ข้างหน้าก็ไม่ชนนะครับ พ้นระยะ นี่นะครับ แน่นอนเลยของเดิมครับ หักขวานะครับหักขวา นี่นะครับโอ้ระยะสวยงามมากเลยครับหักซ้ายสุดไม่ชนนะครับ 1,500 บาทเท่านั้น ตรงรุ่นเลยนะครับโอเคครับ สวยงาม